เครื่องที่ถูกควบคุมจะอยู่ทางซ้าย เครื่องที่ควบคุมจะอยู่ทางขวามือ เราสังเกตว่า ถ้าเราใส่ล็อคแอปไปเนี่ย ถ้าไม่มีสแกนหน้าจอ ไม่มีสแกนนิ้ว ไม่มีรหัสผ่าน มิจฉาชีพก็ไม่สามารถเข้าได้ แต่ว่าอีเนี้ยมันเป็น โปรแกรมรีโมทที่ถูกกฎหมายน่ะ มันก็เลยจะเป็นหน้าทึบๆ แต่ของโจรน่ะ มันจะเห็นตัวเลข ทดสอบเข้าแอปธนาคารกรุงไทย สแกนใบหน้าไม่ผ่าน สแกนลายนิ้วมือไม่ได้ ไม่รู้รหัส ก็เข้าไม่ได้ ลองแอปออมสิน เหมือนกัน ไม่รู้รหัส ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีใบหน้า เข้าไม่ได้ จัดการไฟล์ จะเข้าไปล้วงข้อมูล ความลับของเรา มีคลิปอะไรดีๆไหม ข้อมูลอะไรดีๆไหมก็เข้าไม่ได้ ติดรหัส ลองทดสอบเล่นเกมดิ เกมไม่ได้ล็อกไว้ เล่นได้ ใช้งานได้ปกติเหมือนเราเอาเครื่องของเหยื่อมาใช้เลยนะครับ เหมือนอยู่ในมือเราเลย มาทดสอบอย่างอื่น เราเป็นมิจฉาชีพเนาะ เราต้องเข้าไปตั้งค่าเพื่อปิดดูซิ ล็อคแอป ปิดล็อคแอป ก็มาตั้งค่า มาที่ความปลอดภัย มาที่ความเป็นส่วนตัว ก็ติดรหัสผ่านอยู่ดีครับ สแกนใบหน้าไม่ผ่าน สแกนนิ้วไม่ได้ ไม่มีรหัส ทำอะไรไม่ได้Facebook ไม่ได้ล็อก ลองเข้าดูซิ เข้าได้ไหม เข้าได้ แต่ผมรีบกดออก Messenger ไม่ได้ล็อก เข้าได้ แล้วผมกดออก คือมันเล่นได้ปกติเลย เหมือนมือถือทั่วไป